A B C D E F G H I J K L M N O P M N ดิ <laughs> ร้องยังร้องผิดเลยอ่ะ นี่ผ่านประถมผ่านอนุบาลมาได้ยังไงนี่ โอ้ยตายแล้ว โอ้ นี่เรามาเรียนซัมเมอร์เรียนพิเศษในช่วงปิดเทอมเพื่อเสริมสร้างความรู้กัน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเรียนเป็นยังไง เขาถามด้วยนะ ว่าเราอยากจะเรียนแบบง่ายหรือแบบยากแบบง่ายสิ ก็ต้องชอบอะไรง่ายๆปะ อู้ นี่คือที่โรงเรียนของเราสินะ เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมคุณครู หลับอ่ะ ครูไม่สอนหรอ ดูดิโกนใหญ่เลยอ่ะ ดูดิ ดูโชว์พุงด้วยนะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเกตกิ่งดังแล้วนี่ นั่ง ยกโต๊ะ ยกโต๊ะไปซ้อนโต๊ะ นี่ ยกโต๊ะไปซ้อนโต๊ะ <laughs> อะไรอะปุ่มนี้กดได้ด้วยเหรอ น่าสนใจกดเลยตุ่ม โนะไม่เห็นมีอะไรเลยอะโอ้ นี่หรอ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนี่หมายถึงแบบนี้ใช่ไหม ฮึบ โอ้โอ้โอ้ติดเอ้ามันติดอะไรนี้ เอ้ยขึ้นมาได้แล้วเฮ้ยเพื่อนๆพวกนายขึ้นมาเร็ว เร็วเร็วเอาโต๊ะมาต่อขึ้นมา โต๊ะโต๊ะ โต๊ะ โต๊ะ ว่าแต่ทำไมฉันถึงไม่เห็นตัวฉันเลยเนี่ย เอาละ เราขึ้นมาบนนี้ได้แล้วนะเพื่อนๆนายรีบตามขึ้นมาล่ะน่ะรีบตามมาเร็วเอาละฉันไปก่อนแล้วนะ อุ้ยตรงนี้มีอะไรอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนรีบมาเร็วฉันอยู่คนเดียวนะ ฉันเหงา โอ้โห บอกเลยว่าเล่นไม่ถนัดสุดๆเลย ฮึบ โอ้ยฉันมองไม่ค่อยเห็นทางเลยอะถึงจะบอกยังไงก็เหอะแต่ทางก็เห็นอยู่กับตา ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า อุ้ย ต้องกดปุ่มอะไรตรงนี้ด้วยก็ไม่รู้อ๋ออยู่นู่นโถยเพื่อน กระโดดขึ้นไปบนนั้นเหรอ ฮึบอุ้ยกระโดดได้ไงเนี่ย <laughs> แล้วไปทางไหนต่ออ่ะ ทางนี้ ทางนี้เหรอ เฮ้ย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 จะตกจะตกอุ้ยได้ยังไงอ่ะ โอเคตามเพื่อนไป เฮ้ย เฮ้ย girl เพื่อนพวกนายมากันหมดหรือยัง โอเค เพื่อนๆมาขึ้นมาทางนี้เร็ว โอ้โอ้เอาตก ตรงนั้นมีปุ่มอะไรอีกแล้วอะกดได้ไหม กดไปทุกปุ่มเลยทีนี้เอ้ยกดไม่ได้เอากดได้แล้ว อุ้ยลิฟต์ อ๋อ งี้เหรอ Oh my god เฮ้ยเพื่อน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 ตามมาแล้วเพื่อนเพื่อนจะมาแล้ว เพื่อนฮัลโหล ฉันเหงานะพวกนายรีบตามมา ทางไหนต่อบนนั้นเหรอ โอ้หมอนั่นดูเหมือนหัวหน้าห้องเลย เอ้ยยังดีนะที่เห็นมือตัวเองอะ <laughs> ตอนนี้เห็นแค่นี้ <laughs> เอ้ยทำไมฉันมีแต่คอเอ้ยเพื่อนใกล้มากใกล้ไปหน่อยนะเปิดประตูอู้ อะไรอะทางนั้นเหรออะไรเนี่ยน้องทำอะไรอะ ปีนถังได้ไหม โอ๊ย โอ๊ย <laughs> ดูถ้าถังอันนี้จะไม่ได้ผลนะ อันนี้เลยอันนี้เป็นไงอันนี้ อ่ะนี่เป็นไง ได้แน่ ฮึบ โอ๊ย ยังเหรอ ยังอีกเหรอ บันไดได้ไหมบันได ชัวร์สุด บอกเลย นี่ไงบันไดเอาเฮ้ยฉัน <laughs> ติดอะไร โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ยเพื่อน เพื่อนอย่าเหยียบหัวเรา ฮึบโอ้โหขึ้นมาได้แล้ว เพื่อนเร็วสู้เขาเพื่อน เอาละเราไปกันก่อนแล้วกันนะตรงนี้ลงได้ใช่ไหมเนี่ย ลงว้า โอ้โหทางชันมากทางชันมากเลยเพื่อนตามมาเร็วเพื่อน โอ้โห อุ้ย ได้ยินเสียงอะไรด้วย ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ด้วยอะ ตรงนี้ชัดมากเลยนะเนี่ย มันใครเบิ้ลเครื่อง ฮะใครมาขับรถแถวนี้ อะไรอะลงไปทางนี้เหรอเพื่อนโอ้โหมันลึกมากเลยนะเนี่ย อะไรลงไปแล้วกันว้า โอ้อยู่ที่ไหนเนี่ยฉันอยู่ที่ไหนอะ ขาหักแน่นอนเพื่อนบอกขาหักแย่แล้วต้องตามหมอแล้วนะเพื่อนนะ โอเค เราไปกันเถอะนะเพื่อนๆขา ได้ยินเสียงว้ายคุณครู ไม่นะหนูไม่ได้ตั้งใจจะหนีต้องไปทางไหนฮัลโหลทางนี้เหรอโอ้นั่นไงนั่นไงเจอประตูแล้ว มันมีกุญแจนี่นาเดี๋ยวก่อนนะจะออกไงอ่ะทีนี้ไม่มีกุญแจฮัลโหลกุญแจ โอ้ยคุณครูอย่าทำหนูอย่าทำหนูอุ้ยนั่นเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้วกุญแจกุญแจกุญแจหยิบว้า โอเค โอเคคุณครูคงไม่จับได้ใช่ไหม คุณครูไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเอ้ยคุณครูวิ่งมาแล้ววิ่งพุงยื่นมาเลยเอ้ยกุญแจอ๋ออยู่นี่โอ้ลืมไปฉันเก็บกุญแจมาแล้ววิ่งวิ่งอีกวิ่งอีก ไป อ๋อไม่ใช่ทางนี้อ้า นั่นไงเจอประตูแล้ววู้คุณครูมายังคุณครูอยู่นั่นไงคุณครูเฮ้ยเพื่อนวิ่งไล่หลังมาเลยเพื่อนวิ่งไล่หลังมาเลยไปอุ้ยตกใจ ตกใจตกใจเพื่อนโอ้เธอมายืนเก๊กท่าอะไรตรงนั้นเพื่อนฮัลโหลโอ้ my god เพื่อนๆรอดกันไหมพวกนายโอเคดีนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เหมือนเห็นพี่ฝนเลยอะใช่หรือเปล่านะผมยาวๆแล้วก็มีจอสอยู่ด้วยอะจอส <laughs> เฮ้ยแน่ๆเลยแต่งตัวเหมือนพี่ฝนเลยอะดูดินั่นอะ เอาโถนึกว่าพี่ฝน <laughs> เขาใส่ชุดว่ายน้ำพี่ฝนนี่เอง โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าบังเพื่อนอย่าบังสายตาไม่ค่อยดีปีนขึ้นไปเลย โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้คือ เฮ้ย <laughs> ตก ขาหักเลย ขาหักเลย โอ้เจ็บขาเลยนี่ อึ๊บนี่เราต้องมา ยิมนาสติกลีลา การทรงตัวขั้นเทพ จังหวะนี้ไป นี่ค่ะ อะไรเนี่ยทางนี้ทางนั้นเหรอโอเคได้เลยคุณหัวหน้าห้อง ฮึบ ฮึบอู้น่ากลัวปีนขอบเสาปีนขอบเสาเย่เพื่อนมารอรับเลยนะเพื่อนมารอรับแล้วนะโอ้ยไปกันต่อเลยอุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โอ้ ดังบล็อกเลยอะดังบ้องเลยอะ <laughs> ดังบ้องเลยอะเมื่อกี้ ไป เออไปเร็วไป อันนี้ ต้องงี้เหรอโอ้ยฮิว <laughs> เป็นทาซานแล้วหนึ่ง ไป ไป กระโดดอีกวู้เฮ้ยสนุกนะเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ย <laughs> ไอ้เจ้านี่มันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ ทุกคนโอ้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 อะไรแทนอะไรอ๋อนี่เหรอชุดลูกบาสเหรอ ทำไงอ่ะชุดไง โอ้ไม่เข้าอ่ะ เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ อุ๊บ ชุด ไม่เห็นเข้าเลย ทักษะทางด้านกีฬาเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจังหวะนี้ ต่อแถวเราต่อแถวต่อแถว เฮ้ยอ้า เย่ประตูเปิดแล้วเข้ามาเร็วเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆสู้เขา เพื่อนดีใจใหญ่เลยอุ๊ย นั่นมันคุณครูแน่ๆเลยเพื่อนเพื่อนเธอ ระวังนะระวังให้ดีเพื่อนข้างหน้าเพื่อนข้างหลังเพื่อนข้างๆว้ายคุณครูตามมาแล้ว ไม่ คุณครูมี ล้อเลื่อนล้อเลื่อนตามมาอุ้ยอุ้ยลื่นลื่นลื่นอุ้ยคุณครูมีลื่นด้วยนะอุ้ยเข้าน้ำหนีเข้าน้ำหนีเข้าน้ำนี่ห้องนี้เปิดประตูแล้วไงต่อว้าย เอานะเอาใหม่ท้าทายใหม่ท้าทายใหม่ ไม่ อย่าตามหนูมาเอาใหม่เลย อย่าปล่อยหนูไปได้โปรดคุณครูขา ห้องน้ำห้องไหนไม่รู้ที่รู้เปิดทุกห้องไปเลยเปิดทุกห้องไปเลยไม่ใช่ห้องนี้ห้องไหนล่ะเนี่ย ฮะโอ้นี่ไงนี่หรอ เฮ้ย นี่ต้องห้องนี้ ต้องห้องนี้ เรียบร้อยวู้ นี่ฉันลงมาอยู่ในท่ออะไรอีกแล้วเนี่ย แล้วเพื่อนๆหายไปไหนหมดลูกบอลอีกแล้วลูกบาส อ้าวดูเหมือนลูกบอลนี่ จะต้องชูตตรงนี้เหรออุ๊ย โดนได้ไงอะ <laughs> โดนเสย นี่ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วไงต่อสิเฮ้ย มีพัดลมอันเริ่มเทิมเลยเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนหายไปไหน เพื่อนเฮ้ยลอยอุ้ยหลบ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 ให้ดีหลบให้ดีหลบให้ดีเลย เอ้ยเฮ้ยว้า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 ยชนชนชนอุ้ยนี่เหรอนี่เหรอลงทางนี้เหรอลงนี่ เรียบร้อย landing สวย landing สวย โอเค ทุกคนเรารีบไปกันเถอะนะ จังหวะนี้ก็คือ หล่น มันต้องหล่นมาถูกแล้วใช่ไหมเนี่ยหรือยังไง ไปทางไหนเหรอเพื่อนๆทางนี้เหรอใช่ไหม หล่นอีกแล้วเหรอ โอ้โหหล่นหลายหล่นมากเลยนะหล่นหลายหล่นมาก ว้าโอ้โห อุ้ย นี่ห้องอะไรอะ เฮ้ยเพื่อน นี่มันทางที่เราหนีคุณครูมากันใช่ไหม แล้วนี่ก็คือต้องกินเจ้านี่เอาแล้ว เอาแล้วได้เวลา I am the flat yeah I am the flat you know ปรืดอ้าว ขาหักอีกแล้ว <laughs> ไป เอา ทำไม โอเคตั้งหลักไกลๆเลยไป โอ้ โอ้ ไป ฮึบ ฮึโอ้เกือบไปนะกระโดดดึง กระโดด กระโดดอ้าว ไม่กระโดด ปึ้ง ปึ้ง เออ เออไป โอ้โหบอกเลยว่ารอบนี้ I am the fat ของจริงนะคะดิฉันอู้ทางนี้เกือบไปเกือบไปโมแต่โม โอ้โหเริ่มเหม็นเปรี้ยวมากแย่มากอาการนี้ดีนะอยู่คนเดียวไม่มีคนอื่นเห็นไม่งั้นแล้วก็อายเขาแย่เลยนะโอ้โอเคไม่มีใครเห็นใช่ไหมเมื่อกี้พี่ฟ้าทำอะไร เยี่ยมมากเลยเพื่อนๆเพื่อนๆมากันแล้ว เมื่อกี้เห็นเพื่อนหล่นลงไปตรงนี้หนึ่งคน อุ้ย เปิดประตูมาก็เจอคุณครูอยู่ตรงนั้นโอ้ my god นี่อะไรเนี่ยมีรถอยู่หนึ่งคัน ฉันต้องทำยังไงเหรอเพื่อน อย่าบอกนะว่าเพื่อนจะขึ้นรถคันนี้กันน่ะใช่ฉันขึ้นมาแล้วแหละ ไปเลยคุณครูเอาจริงเหรอแว้นโอ้ยคุณครูขับรถเร็วมาก โอ้โหอย่างแว้นเลยคุณครูคุณครูคะ อุ้ยนี่ไปเลยเครื่องพุ่งเครื่องพุ่งทางหน้าทางโค้งค่ะทางโค้งคุณครูอย่าแซงดิ ไปฉันต้องแซงคุณครูให้ได้แซงแล้วแซงแล้วแซงตูดครู โอ้โหโดนตูดครูกระแทกหน้าไปทีนึงช้าเลยทีนี้รถ โอ้ยโหครู เออ ไป โอ้โหนี่คือไฮไลท์ของการสู้กับคุณครูสุดโหดพุงย้วยพุงยื่นพุงยาน ไป อ้าวติดอะไร เฮ้ยตก เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยคุณครูแซงอีกแล้ว เอ้ย นี่ ตรงนี้ไปนี่คือจังหวะที่เราจะแซงครูได้ รอบนี้ไม่แพ้แน่ครูรอบนี้ไม่แพ้แน่เปิดประตู จะไปฉันจะไปแล้วฉันจะไปจักรวาลเอาอยู่ๆรถหยุดเฉย โอ้ยครูแซงไปแล้วอะทำไงดี นี่หรอต้องหลบช่องให้ดี นี่ไงอุ้ยจะถึงเส้นชัยแล้ว คุณครูอย่าแซงเราดิ เอ้ยอุ้ยนี่ไง อ้าแพ้แล้ว อุ้ย รอบนี้เราแซงคุณครูรอบนี้เราแซงคุณครูเอาแล้วอยู่ที่หนึ่งแต่แล้วรอบนี้ต้องชนะแล้วแหละ <laughs> รอบนี้ต้องชนะแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โห ชนะแน่ชนะใสบอกเลยรอบนี้ รู้สึกถึงกลิ่นแห่งความชนะกลิ่นแห่งความสนุกสนานของ <laughs> ชัยชนะ <laughs> พูดมากแล้วนะพูดมากเดี๋ยวถ้าแพ้ขึ้นมาตอนโค้งสุดท้ายนี่คือแบบว่าหงอยนะหงอยเลยนะเย้ยถึงจะใช้เย้ เป็นไงล่ะคุณครูเป็นไงล่ะคุณครูดูมีเพื่อนมาเชียร์ด้วยเฮ้อไงเราไงเราไงเรา เอาละเราออกมาที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วแหละนะ ทางนี้เหรอโอเคได้เลยเพื่อน ทางนี้ต่อ โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอตำรวจผีเฮ้ยน่ากลัวไปก่อนดีกว่า อย่าตามเข้ามาอย่าตามเรามานะ อุ้ยข้างหน้านั่นอะไรอะ อะไรเนี่ย เฮ้ยต้องสู้เหรอโอ้โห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  อือหืออือหือหลบให้ดีหลบให้ดีหลบให้ดียิงยิงอีกเฮ้ยตำรวจตำรวจ อย่าพึ่งโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนหน้าเลยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บมากเจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บเลยโอ้โหโอ้โหโหดมากโหดมากเราไม่ยอมแพ้หรอกไม่ยอมแพ้บอกเลยไม่ยอมแพ้หรอกนะโอ้ชนะแล้วโอ้เป็นไงเราบูมโอ้โหโหดมาก โหดมาก เราไปทางไหนต่ออะ ไปทางไหนต่อเหรอเพื่อน ฮัลโหล อ๋อไม่ใช่ทางนี้เหรอตำรวจตำรวจ <laughs> ยิงตำรวจ ไปทางไหนทางนั้นหรือเปล่าขึ้นรถเหรอใช่ปะ ตามมาเฮ้ยมีตำรวจสองคนตำรวจคนนึงวิ่งเร็ว ทางนี้เหรอตำรวจเขาจะมานำทางเราใช่ไหม คุณตำรวจแปรงฟันบ้างนะคะ <laughs> คุณตำรวจแปรงฟันบ้างนะคะ นี่เหรอขึ้นรถเหรออ้าวไม่เห็นขึ้นเลยไม่เห็นขึ้นได้เลยอะ โอ้ <laughs> ขึ้นไม่ได้ หรือว่าต้องไปขึ้นทางนู้นนะ ไม่เห็นมีให้ขึ้นเลย โอ้อ๋อประตูเปิดแล้ว โอเค ดูเหมือนว่าเราจะขึ้นรถมาได้แล้วนะ น่าจะรอดแล้วแหละตอนนี้ อุ้ยตำรวจขึ้นมาด้วยเหรอ เราไปไหนอะเราจะไปไหน เฮ้ย เดี๋ยวไม่มีคนขับนี่แล้วทำไมอะ ทำไมรถถึงขับได้ เฮ้ย ดูเหมือนว่าจะมาที่ไหนสักที่หนึ่งนะเนี่ย ไหนลงไปดูหน่อยสิ อุ๊ย ดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้วนะ เยี่ยมไปเลย เย้